สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะยังอยู่กับเซียนซองคือเก่าคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพา FC นะคะ มาตามแนวทางความฝันนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ จากลุงนอนนาค่ะ ก่อนหน้านี้เนาะเซียนซองก็ได้ลงแนวทางของลุงไปแล้วนะคะ เป็นความฝันที่ปู่มาเขียนเลขหกโตรางวัลที่หนึ่งใส่แขนให้ลุงนอนนาได้ลงไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นละคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลุงนอนนาบอกว่ามีฝันเพิ่มเติมนะคะ ตายักษ์ดิบัดนี้ ตายักษ์มาเข้าฝันมายำเลขให้นะคะ มาเขียนเลขให้ใหม่นะคะ อันนี้เส้นซองกะได้ยินมาข่าวๆเนาะเดี๋ยวจังใดนะคะจะพา FC นะคะ ไปฟังจากปากของลุงนอนนานะคะ ฟังบทสัมภาษณ์กันสดๆนะคะว่าลุงนอนนาฝันว่าจังใดนะคะ ตายักษ์มาย่ำเลขตัวใดให้เนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังนะคะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามและก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องเนาะไปตามเส้นซองไปฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับผมลุงนานา
สวัสดีค่
ดี
ครับ
ะ ลุงนอนนา
อ้าวสำบายดีสำบายดีสำบายดี
ครับนี่
ค่ะ
สำบายดีอยู่ครับ
สำบายดีอยู่ค่ะสำบายดีอีกแล
อืม อืมอื้มอืม
ว จักมันมาแต่ทางใดดอก อันสำบายดี
เอาก็อยู่รอนี่ล่ะ
เนาะ
ครับ โอ้ FC เรียกร้องมาหลายอีหลี
แม่นน้ำเส้นหน่อยคือกันมื้อเช้าก็โทรมาถ่ายอยู่ดิมื้อแรงนี่
ครับ ถ้าถ้าเบิ่งอ่าโค้งสุดท้ายลุงนอนนา
แม่น
ครับ แต่ว่ามื้อนี้มันวันที่สามสิบเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นโค้งสุดท้ายคักๆแล้วบ่หรือว่าเช้าวันหวยออกสิมีโค้งสุดท้ายอีหลีอ้อหรอก็บ่จัก
สิมีอีก บ่จักแล้วหมองหัน
อย่าสุมีอีกท้อเอามื้อนี้มือสุดท้ายซะ
นะ เอาละ
แม่นบ่
อืม
เอาบ่หาเทียเพิ่นมาเด้เนาะ
เออกับเพิ่นมาเดี๋ยวสิไปบอกดอก
โอ้เอาซะ
สิไปบอกดอก
อืมถ้าเพิ่นมาแม่นบ่เดี๋ยวลุงสิส่งซิกไปเนาะ
อืมเพิ่นมาสิ สิไปบอกดอก
ครับ
กับเพิ่นมา
เพิ่นผู้ใดเพิ่น
ปูล่ะเนาะ
พูนละ
ปู่เหอเหอพ่อใหญ่ยักษ์
ครับ มานี่เดี๋ยว
ว่าก็บ่รู้คือกันจักกันเพิ่นใดสิมาก็บ่รู้
ผู้ใดสิมาจาก
อืม
เออ
ผู้ปะขาวหึไผเท้า
อืม
เดี๋ยวก่อนอื่นเรียบเรียงจักหน่อยเนาะตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที่เริ่มต้นเลยเริ่มจากที่ปูกาขับจรวดกลับมาจากประเทศลาวสองลำปูอยู่อ่าปูเท้าชีบะขาวอยู่ลาวเป็นหมู่เพิ่นกะมานำกันครับมาผู้ละลำลุงน้อยนาก็เลยว่า
ปะขาว
ตีเจ็ดสองแล้วล่ะนะครับ ตอนแรกผมเขียนเก้าสองเจ็ดแต่ว่าลุงว่าเก้าเจ็ดสองมันสิงามกว่าแม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
ลุงว่าเจ็ดมันสิอยู่กลางครับมันมาแม่นบ่
แม่น
นะครับ อันนั้นคือตอนแรกนะครับอันที่สองมานี่ตายักบาทนี่ตายักเอากระดาษ A4 มา
บ่ได้จับใส่กันมางวดนี้จับมาคนละแผ่น
จะ อ่ามือละแผ่น
เออ มือละแผ่น
จับมือซ้ายหนึ่งแผ่น มือขวาหนึ่งแผ่น
อืม
แล้วก็มาแบบซ้าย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 คล้ายๆกับเฮ็ดให้เฮาเบิ่งจังซี่มันบ่ลุง
อืม
จับกระดาษ A4 ซ้ายซ้ายเสร็จแล้วปุ๊บเอามาใส่กันเฮ็ดเป็นเครื่องหมายบวก
เออเคียงไม้บวก
ครับ ลุงก็เลยตีว่า 4ตอนนั้นที่เพิ่นมาเพิ่นเอาจับกระดาษ A4 มาซ้อนกันมามันเป็น 4C เนาะจับมือเดียวเนาะ
แมน
วันนี้ลุงเลยว่ามันบ่น่าจะเป็น 4C หรือว่าเป็น 2C ดอก เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นเครื่องหมายบวก มันน่าสิเป็น8ซะ4บวก4เป็น8
แมน
ครับลุงก็เลยตีว่า 82 อันนี้คือตี
แมนแมนนี่คือตี
ครับ หลังจากนั้นปู่มาเขียนให้ใส่แขนหกตัว
แม่น
นะครับหกตัวลุงก็เขียนให้เบิ่งแล้วล่ะเมื่อนั้นบ่ได้เว้าแต่ว่าลุงเขียนให้หกตัวนี่เอานี่คือ
อืมเอามาทางนี้แน่จ้ะ
อีกนี่คือก่อนหน้านี้นะครับ ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้บัดนี้หลังจากนี้สิให้ลุงเว้าสู่ฟังนี่หว่านี่เพราะว่าเหมือนจะมีความเคลื่อนไหวอยู่นะครับ
อืมเอาละ
เอาบาทนี้เอาว่าเป็นจังไดครับลุงตอนหลังจากนั้นมา
กาทันย่อมละมา
ท่านยักษ์ท่านย่อม
อืม เพิ่นเขียนให้แล้วละว่าซั่นว่านะ
อืม
เอาเขียนให้อยู่ไสล่ะ เอาเพิ่นก็ยังว่าเอาแขนมาเด้สนอกมันว่านะ
ครับ
เพิ่นเขียนให้แล้ว เพิ่นก็เลยบอกว่า เอาศูนย์หกหนึ่งเอาเออศูนย์หนึ่งหกว่าซั่นเพิ่นว่านะ
ตายักษ์มาสลับตัวเลขให้
อืม แต่ยังว่าสลับตัวเลขให้ เป็นศูนย์หนึ่งหก
อืม ตอนแรก อ่าหนึ่งศูนย์หกมันสิอยู่ทางหน้า
แมนหนึ่ง
หนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ด
อ่า
อ๋อ
อืมบ่มันสับขาเฮาบ่น้อบาดนี้
ตายักษ์มาสลับบอกว่าสลับเอา เอาศูนย์ไว้ทางหน้า
เอาศูนย์ไว้ข้างหน้า
ครับ
เอาหนึ่งไว้กลาง
เอาหนึ่งไว้กลาง
แมน
เอาหกไว้ได้
เอาหกไว้ท้าย
โอ้ยงวดวันหนึ่งนี่มันออกล่างหกหนึ่งสิมาก
กะบ่รู้คือกัน
อืม
เพราะว่ามันเขียนให้หกตัว
ครับตายักษ์เพิ่นได้พูดถึงตัวหนึ่งศูนย์เจ็ดบ่ครับ
อันนี้บ่บ่
อืมเว้าถึงแต่สามตัวทั้งหน้า
บ่ว่าแต่ถึงสามตัวทั้งหน้านี่ล่ะตัวทั้งหลังอันบ่ว่าจังใดตัวทั้งหลัง หรือสิหรือสิเป็นตัวทั้งหลังก็บ่รู้
ผมได้
เพราะว่าเพิ่นบอกตัวนั้นแล้ว อืม
ผมได้ลอตเตอรี่มาวันที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
อ่า
แต่ว่าหกตัวว่าได้
อืม
ได้หนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ยผมเห็นอยู่ใบหนึ่งก็เลยไปจับมา
อ่า อืม
แต่ว่าวันนี้แต่ยากว่าที่ปูเขียนให้เพิ่นมาสลับ
มัน มันก็บ่แน่ดอก
อืม
อาจแต่ยักษ์สิมาอาจมาคือจังหาหนึ่งหั่นละหกหนึ่งหั่นละ
อื
อัน
ม
อันที่ปู่เขียนให้เนี่ยมัน มันก็มีละ
ครับ
หนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่ละ
หรือว่าแต่ยากสิมาทดลองความแน่วแน่บ่น้อ
กับรู้เพื่อน
ห่วย
แต่ว่าลุงคิดอยู่หันว่าอัน อันแปดสองนี่ มันซื้อบ่ได้แม่นบ่
แม่นครับ แม่น
ซื้อบ่ได้ลุงนอนนาคิดว่าเป็นหนึ่งหนึ่งมันสิแม่นบ่
กระดาษนั่นบ่ครับ
แม่น
เอา
อืม
เป็นสั้น
บ่ตีบ่ตีเป็นสี่ตีเป็นหนึ่งหนึ่ง
บ่
กระดาษ
บ่ตีเป็น4แม่นบ่
ตีแยก จากหมู่ซื่อ
ครับ
อันนี้ลุงนอนนาตีเด้อเด้อ
ครับ คิดคิดต่างเนาะ
คิดต่าง
คิดต่าง
คิดต่าง เพราะว่าแปดสองนี่ มันซื้อบ่ได้แล้ว
ครับ อืม มันสิบ่เป็น4224ไปจั่งซี้
ก็บ่รู้
คือบ่
คิดคือกันล่ะบาด
อืม
เนาะ
สองสี่
มันก็อาจสิเป็นเทิงบนเทิงล่างแหละที่เพิ่นให้มานี่
ครับ แต่ที่แน่ๆ ปู่เขียนให้ตัวใด ให้เบิ่งตัวนั้นล่ะเป็นหลักเลย
แม่นอันละ
นะครับ ที่แน่ๆ ปู่เขียนให้ตัวไหน ดูตัวนั้นเป็นหลักนะครับ เพราะว่างวดที่วังหนึ่งนี่ก็ของปู่นี่เนาะอันหกหนึ่งนะครับ
แม่น อืม
ปู่บอกว่า อ่าสิไปอ่าหกสิบเอ็ดเดือน
อืม
ปู่สั่งความมานะครับ
อืม
มันก็ออกหกหนึ่งล่างหนึ่งหนึ่งนี่เขียนไว้อยู่บ่ลุงเขียนบ่ครับ
ก็แล้วแต่
แล้วแต่ติ
เพราะว่าอันนี้มันลุงคิดเอาดอก
ลุงคิด อ๋อ
แม่นลุงคิดเอาตัวนี้
ครับ อืม เพื่อมัน
เพื่อ
หนีเลขดังบังสิบ่ครับ
เพื่อมันหนีเลขดัง เพราะว่าแปดนี่มันดังซะเหลือเกิน
อ๋อ ครับ เอาเขียนไว้จักหน่อยครับหาเทื่อมีผู้มัก
เขียนไว้เออปัญหามีผู้มัก
ครับหนึ่งหนึ่งนี่ ขีดเส้นใต้ศูนย์หนึ่งหกไว้ก่อนเพราะว่าตายักเพิ่นมาสลับตัวเลขให้
เพราะว่าปู่เรามาเราบ่ใครมาเป็นโตของเราจักเทีย
ครับ
ก็เลยจับใจเราได้คือตอนเราหัวเท่านั้นฮือฮือฮือสามเทียละแม่นเพิ่นโลด
ครับ
นี่ล่ะ
คันหัว คันคันหัว
อ๋อครับเพิ่นหัว
นี่เลยครับ
เออสามเทียนี่แม่นเพิ่น
อืม
แม่นมาในรูปร่างผู้ใดก็อย่าเพิ่นคือเก่า
ครับ เอานะครับตายักษ์เน้อเฮ้อครับ มาสลับให้เด้อเป็นศูนย์หนึ่งหกนะครับ ลอง
ต้องเอา
ลองไปพิจารณาเนาะครับเนาะลุงเนาะ
เออพิจารณาเบิ่ง
แต่ว่าพูดถึงเลข
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นเขียนให้แล้วละว่าซั่น
ครับ ของปูหันละบัดนี้ปูเท้าชีปะขาวเพิ่นมาแน่บ่ครับ
บ่บ่ได้มาแต่
โอ้เสร็จเสร็จ
คันมาต้องมานำกัน
อ๋อ มานำกันกับปูผู้อยู่นี่
เออมานำกันกับปู่อืมแม่น
หรือว่าเพิ่นสิมาเที่ยวอีอีหลีมาเที่ยว
เพราะว่าช่วง
ก็เลยบ่ได้มาหัวซาเรื่องนี้บ่คือจั่งใดซั้นเดะ
ก็บ่รู้คือกัน
อ้าวแต่
ก็เลยบ่เห็นหน้าเพิ่นอีก
ครับ
เห็นเที่ยเดียวแต่มื้อนั้นล่ะ
เอางวดนี้ลุงนอนนาบ่ฟันตัวเดียวให้แหน่บ่คืองวดคือคือซุงวดนี่นะ
เพิ่น ก็เพิ่นเขียนให้จั่งซี้เดะอันนั้นเพิ่นก็บอกโลดเนาะอันนั้นเนาะ
บ่
เออ
หกหนึ่งก็เพิ่นบอกเนาะ
อัน 61เพิ่นก็บอกเนาะ5161ก็เพิ่นก็บอก
ครับ
ใจอยากฟันตัวเดียวพุ่นเนี่ย
ก็จังว่าฟันเลขวิ่งตัวเดียวคือสุเทียนแหม
อืม อืม
คืองวดว่าหันกับฟันเก่ากับฟันหนึ่งอยู่ดิ
มันก็แม่นอยู่หรือสิให้ฟันให้บ่วันนี้
ฟันโลด
สิฟันให้เนาะ
เอาลุงมุ่งมักตัวใดเอา
เอาตัวเดียว
เอาเอาหนึ่ง
โลดเอา
หึ
หนึ่ง
ฟันหนึ่ง
วิ่งน่ะ
วิ่งหนึ่งเลย
อืมหนึ่ง
อ๋อวิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งเลย
หนึ่ง
อืม
หนึ่ง
หนึ่งเนาะครับเนาะ โอ้ถือใจแท้เนาะหนึ่งนี่
ถูกใจคนมีโชคคัก
แต่ว่าอย่าว่าหนึ่งแปด
มา
<laughs> เอานี่โลดหนึ่งหกของปูนี่โลดเอา
เอา
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนี่ย
หนึ่งแปดบ่แม่นคันเป็นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเป็นได้
ครับ
มันเป็นหยังมันจังสิบ่แม่นหนึ่งแปดก็ได้
บ่อยากแม่น
ก่อนแม่นกับเฮ็ดเซเวยุ่นแหล้วกันมาหนึ่งแปดเนาะแนว มันหาซื้อยากแล้วเด้อันนี้ครับ ลุงนอนหน้าว่า ถ้าตัวเดียวเลยนี่ขึ้นหนึ่ง
วิ่งหนึ่งเลย
แต่ว่าพูดถึงตัวเลข 972 นี่ก็จักกับบ่ฮู้คือกันเนาะเพราะว่าตีจากความฝันเนาะลุงเนาะ
แมน
เพราะว่าตีจากความฝัน
ที่จากความฝัน
ที่ปูขี่จรวดมาสองลำนะครับ ก็เลยตีจรวดเป็นเจ็ดปูก็ตีเป็นเก้าแต่ว่ามี FC ว่าตีปูเป็นแปดดิครับแปดเจ็ดสองเด้อแอดว่าซั่นจบเลยคันแปดเจ็ดสองเพราะว่า
ก็ออกคือเก่าได้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
คือเก่า
ได้ยังไหนมันซื้อบ่ได้
อืม
ก็ผู้เพิ่นซื้อได้นะเพิ่นได้คือเก่าแต่ว่าเราบ่ได้คือเก่า
อ๋อ ครับ ผมได้อยูลอตเตอรี่แปดเจ็ดสองอะ
มันก็มันก็สิแม่นคำพระเจ้าวานละแปดนั่นละ
กับ
โอ้ยสั่น
เอานะครับก็ถือว่าชัดเจนนะครับ โค้งสุดท้ายลุงนอนนา ถ้ามีความเคลื่อนไหวจังไดถ้าปูมาเน้นมาย้ำอีกลุงว่าสิส่งซิกไปนะครับ ถ้าบอส่งซิกไปแสดงว่าจบอยู่แค่นี้
สี แม่นถ้ามีความเคลื่อนไหว โดยเฉพาะให้ปู ให้ปูมาด้วยตัวเอง
มาด้วยตัวเอง อันนั้นล่ะ เด็ดเลยเนาะครับเนาะ
นั่น นั่นคือสีทรงสีให้เลย
ครับ
ถ้าปูบ่มาเองก็คือบ่ได้ส่งสีให้
แต่ถ้าตายากมากดิ
ก็คือ สุดเท่านั้น
ถ้าตายากมากอีกนี่ครับ
แต่ยากมากอะ
ทรงคือเราหั่นล่ะ
เออเอาเอาสั้นก็ได้นะคัน
คันตายากมาก็เป็นแต่เก่ามันสิเป็นขึ้นแต้มลงแต้มอยู่เนาะ
คันมาเด้ อืม
อืม
แมน
แต่เก่า
ครับ
แมนแต่ว่าตัวทางหลังนี่บ่เปลี่ยนดอก
บ่ยาก ครับ
เป็นตัวหนานบ่
เอาเพิ่นอืมเปลี่ยนตัวนั้นน่ะ
อาสาธุเด้อปู่เอ้ยปู่เฒ่าปู่ชีพขาวก็ได้ก็อยู่ลาวก็ว่าให้ตัวไหนก็เป๊ะๆถือคักถือแน่
ถ้ามันเปลี่ยน มาให้ทั้งทีแน่
ให้ ครับมาหาโผดมาผายลูกหลานทางฝั่งไทยน้ำแน่
อืม
นะครับ
เอาให้สองตัวก็ได้สามตัวก็ได้
ครับ
มาโลด
ให้เขาได้ซาได้ลือหมดบ้านหมดเมืองเนี่ย
เอาให้แผ่นดินสะเทือนเลยเหรอ
อืม
ครับ เอาสะเทือนไปฮอดกองสลากพุ่นรถ
อืม
เอาบาดนี้ลุงก็สิไปทางหน้าเนาะครับเนาะ
แม่น
สิไปผูกแขนหลานนะครับหลานสิไปเมืองนอกบาดนี้ก็สิรบกวนลุงซ้ำนี้ด้วยครับบาดนี้อ่ะมีมีมีหยังบ่เนาะครับเดี๋ยว
อืมอืมเข้าใจแล้ว
โอเคเนาะ
อืม
จ้ะ
อ่าขอบคุณลุงหลาย ๆ ครับผม
อ่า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 โชคดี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 
จ้า